ยูเอ็นเปิดระดมทุน 1,700 ล้าน ช่วยเหลือชาวยูเครน องค์การสหประชาชาติหรือ UN เปิดการระดมทุนเงินฉุกเฉินกว่า 1,700 ล้านดอลลาร์สหรัฐจากนานาประเทศ เพื่อนำไปช่วยเหลือบรรเทาทุกข์และปกป้องชาวยูเครนกว่า 12 ล้านคน ที่กำลังเผชิญกับภัยสงครามการรุกรานของรัสเซีย หลังจากที่รัสเซียเริ่มมีการบุกรุกยูเครนตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และอีกกว่า 4 ล้านคนต้องกลายเป็นผู้ลี้ภัยสงครามอย่างรุนแรงออกไปยังประเทศเพื่อนบ้าน นายมาร์ติน กริฟฟิธรองเลขาธิการด้านกิจกรรมมนุษยธรรมและการประสานงานช่วยเหลือฉุกเฉินขององค์กรสหประชาชาติ กล่าวที่นครเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ว่า นับเป็นช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดของชาวยูเครน และสถานการณ์พลิกผันเลวร้ายขึ้นอย่างรวดเร็ว โดย UN ต้องเปลี่ยนจากความตกใจ ความไม่มั่นใจ และความไม่แน่นอนใจของวันข้างหน้า ให้กลายเป็นความเห็นอกเห็นใจ และเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันสำหรับชาวยูเครนหลายล้านคนที่กำลังต้องการความช่วยเหลือและปกป้องอย่างเร่งด่วน UN มีการระบุอีกด้วยว่ากว่า 40% ของเงินช่วยเหลือจะถูกนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนโดยตรงเป็นเงินสด นอกจากนี้ยังจะมีการจัดส่งความช่วยเหลือด้านอาหาร น้ำดื่ม สิ่งของจำเป็นเพื่อสุขภาพ อุปกรณ์การศึกษา และความช่วยเหลือในการทำที่พักหลบภัย และซ่อมแซมบ้านเรือนที่พังเสียหาย โดย UN จะให้การสนับสนุนทางการยูเครนจัดตั้งศูนย์ดูแลผู้ที่ต้องพลัดพรากออกจากถิ่นฐานบ้านเรือนของตนเอง